สิบเจ็ด กรกฎาคมนี้ห้ามพลาด นิสิตปริญญาโท สาขาจิตวิทยาชีวิตและความตาย รุ่นที่ สิบสอง คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย เชิญชวนทุกท่านเข้าร่วมงานสัมมนาเชิงวิชาการผ่านโปรแกรม Zoom ออนไลน์ เรื่องกฎแห่งกรรม ภพและการเกิดใหม่ โดยปองพลอดิเรกสาร อดีตรองนายกรัฐมนตรี นักเขียน ผู้ผลิต และดำเนินรายการสารคดีโทรทัศน์ ผ่านมุมมองและประสบการณ์ต่างๆ ที่ได้สัมผัสจากการเดินทางทั่วโลก ได้ศึกษากลั่นกรองผ่านงานเขียนต่างๆ ที่จะสร้างอรรถรสในการสัมมนาในครั้งนี้ ในทุกแง่มุม ผ่านโปรแกรม Zoom ออนไลน์ กับงานสัมมนาเชิงวิชาการเรื่องกฎแห่งกรรม ภพและการเกิดใหม่ พบกันวันเสาร์ที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบสามนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา ทุกท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ลงทะเบียน หรือโทรสอบถามรายละเอียดได้ที่ ศูนย์หกสาม เก้าสองเก้า แปดสองหกห้า ศูนย์แปดสาม ห้าเก้าสี่ สองสี่แปดเจ็ด สัมมนาครั้งนี้ปลอดภัยไร้โควิด อยู่ที่บ้านผ่านโปรแกรม Zoom ออนไลน์